เลือดของทหารไทยต้องไม่เสียเปล่า ศักดิ์ศรีของชาติไทยต้องไม่ถูกหยาม ผมรู้ว่าพี่น้องทุกคนกำลังเดือดดาลและคำถามที่อยู่ในใจทุกคนคือทำไมเราไม่สั่งสอนให้ราบเป็นหน้ากลอง แต่ผมจะบอกให้ครับ การลั่นกระสุนนัดแรกในวันนี้คือชัยชนะที่เล็กน้อยเกินไป เพราะมีหายนะที่ใหญ่กว่ากำลังรอวันพิพากษากัมพูชาอยู่ และมันจะทำให้พวกเขาต้องล่มสลายจากภายใน โดยที่เราไม่ต้องเสียเลือดเนื้อแม้แต่หยดเดียว
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผม สันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาพูดเรื่องสบายๆครับ แต่จะมาพูดในเรื่องที่มันกัดกินหัวใจคนไทยทุกคนอยู่ตอนนี้ เรื่องที่ทหารของเราถูกลอบกัดด้วยทุ่นระเบิด เรื่องที่หลายคนหงุดหงิดว่าทำไมกองทัพเราถึงนิ่ง ทำไมรัฐบาลเราถึงเงียบ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า ความเงียบนี้มันคือการเตรียมการสำหรับการประหารในเวทีโลก ที่จะทำให้กัมพูชาไม่มีที่ยืนอีกต่อไป ผมรู้พี่น้องทุกคนเลือดขึ้นหน้า ผมเองก็เหมือนกัน เห็นภาพทหารเราโดนกระทำย่ำยีศักดิ์ศรีแบบนี้ ใครจะไปทนไหว มันคือการกระทำของคนขี้ขลาด ลอบกัด ไม่ใช่วิถีของนักรบ ความทรงจำเลวร้ายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เราต้องเสียทหารไปเป็นสิบสิบนาย พี่น้องประชาชนกว่า สามหมื่น คนต้องทิ้งบ้านหนีตาย มันย้อนกลับมาหมด แล้วครั้งนี้เมื่อฝ่ายนั้นยั่วยุเราก่อน เปิดก่อนอย่างชัดแจ้ง ทำไมเราไม่บดขยี้พวกเขาให้สิ้นซาก ใจเย็นๆครับพี่น้อง ผมเข้าใจความรู้สึกนี้ดีกว่าใคร แต่การรบในวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว การสาดกระสุนเข้าใส่กัน มันสะใจก็จริง แต่มันก็เข้าทางพวกเขา มันจะสร้างความชอบธรรมให้พวกเขาวิ่งไปฟ้องชาวโลกว่าโดนไทยรังแกเหมือนที่เคยทำมาตลอด แต่ครั้งนี้เราจะไม่เล่นในเกมของเขา เราจะลากพวกเขามาเล่นในเกมของเรา เกมที่กัมพูชามีแต่แพ้กับแพ้สถานเดียว พี่น้องครับ จำภาพคดีปราสาทพระวิหารได้ไหม ตอนนั้นเราสู้กันเรื่องแผนที่ เรื่องประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อน เราไปสู้บนเวทีที่เขาเตรียมไว้ มันจึงมีแต่เสมอตัวกับแพ้ แต่ครั้งนี้มันคนละเรื่อง มันคือการที่กัมพูชาเดินดุมๆมาเหยียบกับดักที่ตัวเองวางเอาไว้ การกระทำครั้งนี้มันคือการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างซึ่งซึ่งหน้า นี่ไม่ใช่สนธิสัญญา แต่มันคือกฎเหล็กของประชาคมโลกที่เขาตราหน้าว่าคนที่ใช้อาวุธชนิดนี้คืออาชญากร คือพวกที่ใช้อาวุธที่ไร้เกียรติ ไม่แยกแยะเด็ก ผู้หญิงหรือทหาร และหลักฐานที่เรามีทุ่นระเบิดที่พบเป็นของใหม่ อาจจะมาจากรัสเซียด้วยซ้ำ มันคือหลักฐานมัดคอที่กัมพูชาดิ้นไม่หลุด
มันเหมือนนักมวยที่เดินโซซัดโซเซเข้ามา การ์ดตก คางเปิดโล่ง
เราจะเสียแรงไปชกท้องทำไม ในเมื่อเราปล่อยหมัดเดียวเข้าปลายคาง ให้หลับกลางอากาศได้เลย หมัดนั้นก็คือการลากคอไปประจานในเวทีโลก และนี่คือหายนะโดมิโนที่จะถล่มกัมพูชาจนไม่เหลือซาก
พี่น้องครับ สิ่งที่ค้ำจุนประเทศในโลกยุคใหม่ ไม่ใช่กองทัพ แต่คือเครดิต ความน่าเชื่อถือ และกัมพูชากำลังจะกลายเป็นประเทศที่เครดิตติดลบครับ โดมิโนตัวที่ หนึ่ง การประณามจากทั่วโลกสู่สถานะรัฐอันธพาล ทันทีที่เรายื่นหลักฐานให้ ยู เอ็น และพิสูจน์ได้ว่ากัมพูชาทำจริง ภาพลักษณ์ของประเทศจะพังพินาศ องค์กรสิทธิมนุษยชนทั่วโลกจะออกมารุมประณาม ชาติตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกา สหภาพยุโรป ที่เขาอ่อนไหวกับเรื่องพวกนี้ เขาจะมองกัมพูชาเป็นตัวเชื้อโรคที่น่ารังเกียจ จากประเทศเพื่อนบ้านจะกลายเป็นรัฐนอกคอกที่ไม่มีใครอยากสุงสิงด้วยครับ โดมิโนตัวที่สอง หายนะทางเศรษฐกิจ นี่คือจุดตายของจริง พี่น้องรู้ไหมครับว่า เศรษฐกิจกัมพูชามันเปราะบางเหมือนแก้ว เขายืนอยู่ได้ด้วยเงินลงทุนจากต่างชาติ เอฟ ดี ไอ และการส่งออกไปอเมริกาเป็นหลัก หนี้สาธารณะเขาสูงลิ่วกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หนี้เสียในธนาคารก็กำลังจะระเบิด ทีนี้ลองคิดภาพตามนะครับ เมื่อเครดิตพัง นักลงทุนจากยุโรป อเมริกา ญี่ปุ่น ที่เขาแคร์เรื่องภาพลักษณ์ อี เอส จี เขาจะรีบเผ่นหนีตายเหมือนหนูหนีไฟ แบรนด์เสื้อผ้าดังๆ รองเท้ากีฬาที่ผลิตในกัมพูชา เขาจะยอมให้ชื่อเสียงแบรนด์หมื่นล้านของตัวเอง มาแปดเปื้อนกับประเทศที่ใช้กับระเบิดฆ่าคนล่ะครับ ไม่มีทาง เงินช่วยเหลือจากธนาคารโลก World Bank จาก ไอ เอ็ม เอฟ ที่เคยให้ปีละมหาศาล เพื่อทำถนนสร้างโรงพยาบาลจะถูกระงับทันทีครับ เพราะไม่มีใครให้เงินกับอาชญากร แค่ตอนนี้มีข่าวว่าอเมริกาอาจจะขึ้นภาษีการค้า เศรษฐกิจเขาก็เตรียมทรุดแล้ว ถ้าเจอเรื่องนี้เข้าไปอีก มันคือการล้มละลายสถานเดียวครับ โดมิโนตัวที่สาม สู่การเป็นรัฐล้มเหลวที่ไม่น่าอยู่ที่สุดในโลก เมื่อเศรษฐกิจพัง รัฐบาลถังแตก หายนะจะคืบคลานไปทุกหย่อมหญ้า ภาพอนาคตของกัมพูชาคืออะไรครับ คือประเทศที่ถนนพังๆ ไม่มีเงินซ่อม โรงพยาบาลที่เคยได้เงินช่วยเหลือจะขาดแคลนยา คนหนุ่มสาวตกงานเกลื่อนเมือง เพราะโรงงานต่างชาติปิดตัวไป ไฟฟ้าจะดับบ่อยขึ้น เพราะไม่มีเงินจ่ายค่าพลังงาน ความอดอยากจะมาเยือน และเมื่อประชาชนสิ้นหวัง ความวุ่นวายในภายในก็จะประทุขึ้นมาเอง รัฐบาลฮุนมาเนตซึ่งตอนนี้ก็ง่อนแง่งเต็มที่ มีปัญหาการเมืองภายในรุมเร้า ก็จะยิ่งคุมสถานการณ์ไม่อยู่ สุดท้ายก็จะกลายเป็นรัฐล้มเหลวที่ต้องคุกเข่าขอความช่วยเหลือจากจีนแต่เพียงผู้เดียว กลายเป็นแค่มณฑลหนึ่งของจีนไปโดยปริยาย ไร้ซึ่งอธิปไตย ไร้ซึ่งศักดิ์ศรี และคนที่น่าสงสารที่สุดในเกมนี้ก็คือพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาตาดำๆครับ พวกเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย แต่ต้องมารับกรรมจากเกมการเมืองของผู้นำตระกูลฮุนที่เอาอนาคตของคนทั้งชาติมาเดิมพันอย่างโง่เขลาครับ ศัตรูที่แท้จริงของเราไม่ใช่ชาวบ้าน แต่คือระบอบการปกครองที่เห็นแก่ตัวของพวกเขาต่างหากครับ ดังนั้นเรื่องนี้มันตอกย้ำให้เราเห็นเลยครับว่า ชัยชนะที่แท้จริงในยุคนี้ไม่ใช่การเห็นควันปืน แต่คือการเห็นศัตรูล่มสลายลงไปต่อหน้าต่อตาด้วยน้ำมือของตัวเอง การที่เราอดทนไม่ผลีผลามใช้กำลัง ไม่ใช่ว่าเรากลัว แต่เรากำลังจะลากพวกเขาไปประหารในสนามที่เราเป็นผู้คุมกฎ นี่คือการเดินหมากที่เหนือชั้นกว่า เจ็บปวดกว่า และสาสมกับสิ่งที่พวกเขาทำกับเราอย่างที่สุดครับ เอาละครับ สรุปกันอีกครั้งนะครับ ผมเข้าใจดีว่าพี่ๆทุกคนรู้สึกโกรธแค้นกับเหตุการณ์ทุ่นระเบิด และอยากให้กองทัพเราตอบโต้ให้สาสม แต่ผมอยากให้มองเกมยาวครับ ว่าตอนนี้ไทยเรากำลังเปลี่ยนสนามรบ จากการปะทะด้วยอาวุธที่อาจจะเข้าทางพวกเขา มาเป็นการสู้กันด้วยกฎหมายและกติการะหว่างประเทศ ก็คืออนุสัญญาออตตาวาที่กัมพูชาละเมิดอย่างชัดเจน ด้วยหลักฐานมัดตัว เกมนี้มันต่างจากคดีปราสาทพระวิหารโดยสิ้นเชิง ครั้งนี้เรามีแต่ได้กับได้ ถ้าเราพิสูจน์ความผิดของพวกเขาได้ หายนะจะเกิดกับกัมพูชาเป็นลูกโซ่ทันที ตั้งแต่การเสียเครดิตในเวทีโลก ถูกตราหน้าเป็นรัฐอันธพาล ตามมาด้วยการถอนเงินลงทุน เงินช่วยเหลือจากชาติตะวันตกจะถูกระงับ ซึ่งจะซ้ำเติมเศรษฐกิจที่เปราะบางของพวกเขาให้ล่มสลาย และอาจนำไปสู่การเป็นรัฐล้มเหลวในที่สุดครับ ทั้งหมดนี้คือชัยชนะที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดกว่า การยิงปืนใหญ่ใส่กันเสียอีก โดยที่เราไม่ต้องสูญเสียเลือดเนื้อของทหารไทย แม้แต่คนเดียวครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องสันติคนนี้ต้องขออภัย พอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่ อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา สันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ แอท คิม Property Live วันนี้สันติมีโปรดีๆมาฝาก ใครสนใจสมัครสัมมนา แคปหน้าจอตอนนี้และบอกแอดมินว่า ขอโปรสันติมีส่วนลดให้พิเศษไปเลยครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ